ลูกเล็กลูกเล็ก
บ่ยอมบ่ยอมไอ้กับบ่ยังจะกระโดดเอง
ไว้
จัดมาแล้วลูก
ยี่มันนอกมือนี่หรอมึงแย่งผัวกูเป็นเปล่า
ไว้ ตายไหมแม่ จัดการ
ว้า
โอ้ย
ว้า
แม่มึงเข้าไปแม่เข้าไปแม่คือว่าซอยน้องโอ้ย
สองคนกับว่าเป็นคนเดียวเนาะไงซื่อๆไงมาถือทหารเดี๋ยวแม่จัดการอีกแม่จัดการ
จัดการไปเลยเถ่ามันเป็นผู้ใดไม่ได้ใส่อีดิ
นี่ โมขีค่ะ
เอา
โซเป็นไผมาแต่ใส่เดี๋ยฮะ โซเห็นบ่นี่แขกเรือมาในงานแต่งงานลูกสาวกูนี่นั่งอยู่หน้าห้านซบลบนี่มีแต่ระดับเศรษฐีร้อยล้านพันล้านทั้งนั้น
กระสั่ง
โซเป็นไผแล้วประการแต่งตัวของสูกูกระรู้สูน่ะมันซุ่มขี่ถูกไอ้พวกคนจน
ไว้
คนจนปาดทู อีกคุณนาย อีพวกผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินเป็นหยัง
เออ
คำกับควันทุกข์สองคำกับควันจนจนแล้วไม่เป็นหยังยะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
แน่
มีงานให้ทำไหมคะ
นั่น
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ
โยโยโย
ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ
เฮ้เฮ้
หีมีหมอยนะคะ
อุ้ย
อาญะ เนี่ย
หมอยสุหลายคือหมอยใหญ่กูบ่
มึงสิมาถามหาที่แตกยังเลี้ยงหมอยเลี้ยงบ่หมอยพี่น้องนั่งเบื้องหน้าห้านเนี่ยพี่น้องนอนเบื้องอยู่ทางบ้านแห้งหลายเด้อหมอยอ่ะ
เออ
บ่ต้องมาว่ามึงนั่งห้องนี่เลย
ยัง
ส้มมาดอกคอตื้อสะดือตูน
โอ้บ้า โอ้ยซุปมันในใส่หวานสะดาดหมา
ว้ายว้าวอยู่นี่มึงบ่ยอมล่องลอยกูเลยนะ
เอาล่องลอยจังไหนคุณนายมูฉันมาเป็นเป็ดหน่อยเนี่ย
ว้าวน้ำสูนมันเสียหาเสียสิบ
โอ๊ยตะบาดเดียวก็ไม่อยากเสียให้สูเด้อ
ปาดที่พ่อ ว่าแบบนี้สูอยากยิงแขวสนามบักเผาป้า
สู่มัน
มุตุบ่ยิงใส่น้ำมันมุตุสียิงใส่นวลมัน
โมตูยิงใส่นวลมัน
เมาละสี่คนความปะปับ
บ่ว่าจะสี่คนคว่ำสี่คนคนคว่ำผุนละมา
บักนัดบักนัด
เอา
เอาถอดทอดวิ่งบาดนี่
โอ้ โอ้บาดนี่
ไอ้ ไอ้
บักบักจักรพัฒน์
ครับผม
บักจักรพัฒน์อุท่า
ฮะ อยู่นี่
ไอ้น็อต แม่นี่ยังแข็งแข็งแท่งดักใหญ่ว่าหันไอ้
ฮะ
ฮะ
มะเร็งปากมดลูก
นี่
อย่านะอย่ามาหล่อแหลกกับใหญ่กูนะ
บอตอนมาบอกความนั้นความนี้
จัดการเลยเจ้า
เมื่อกี้เนี่ยกูได้ยินว่าลูกสูนน่ะท้องแมันบอกให้ผู้ใดเขาสร้างมาแล้วบ่ไม่ปัญญาหาผัว
เออ
เห็นลูกเขยกูรวย สิคิดสิมาจับลูกเขยกูแต่ฮะ
ปาดที่ทู ถึงว่าพวกกูสิทุกข์สิยากพวกกูก็บ่เคยคิดเรื่องเร็วๆต่ำๆแบบนั้นดอกมึงสาคิดได้แท้ ถ้ามึงมีปัญหามึงเข้ามาเลย
กูมีปัญหาอยู่แล้ว
จัดการไปเลยเถอะน้อง
เข้ามาเลย
คนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียดเว้ย
เออ
มึงรู้จักกูหน่อยเกินไปซะแล้ว
ไผ่
มึงรู้ว่ากูนี่เนตรภาสิทธิพยาแลนะเว้ย
โอ้
โอ้
แอ
เอาละฮะ วันนี้ศึกวันแดงเดือด ศึกวันธงชัย
เออ
มุมแดงได้แก่เนตรภาสิทธิพยาแลมุมดำได้แก่เจ้นุ่นสิทธิ์ภูเขียวทั้งสองสิทธิ์ลูกเจ้าพ่อพญาแลทั้งสองคนมุมแดงช่างมาเมื่อเช้า
เท่าไร
นมสองโล หีโปโปอีกสองฉีด
ไว้
ว้ายก็หน่อยแท้
มันหน่อย มันโหด มุมดำช่างมาเมื่อเช้า
เท่า
เออ
เบาหวานสามร้อย
ไร
เอา
ความดันสี่ร้อยห้าสิบ
แม่มึงบัด
มะเร็งยังไม่ตรวจ
อีนี่มันจะเข้าโรงพยาบาล
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของรายการวันนี้
เออ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
เด้อ
ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อย
เน่ ไม่มีลิมิต
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เออ
ยาร่าปุ๋ย แอร์ไดกิน
เออ
กรวินคลินิก
เออ
สี ที โอ เอ
เออ
อ่าพระผู้ไหวคุณเรียบร้อยแล้วยกแรกเริ่มได้เป็น
เอาชอบ เพลง
การเอาจัดการเลย เอาเลย
เออ
มุมแดงเดินเข้าไปมุมแดงเดินเข้าไป
เออ เอาเลย
ต้องยังมือเท่าเอาเลย
มุมแดง ต่อยขวา
เฮ้ยพวกครับ
มุมแดงต่อยซ้าย
เออ
มุมแดงต่อยซ้าย
เฮ้ย
มุมแดงต่อยซ้าย ต่อยศอกศอกเข้าไป
เป็นไงมันลงตามามึงเอ้ย
หลับเดียว
แม่ดองอยู่ซะ
เท่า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 เป็นไงโอ
มาพี่เท่ามาพี่
้ยตั้งท่ายังดีภาคมึงเอ้ยมาเป็นตะแตกซะ
ช่วยด้วยดังเบี้ยวแล้ว
แม่มึงดังเบี้ยวระบาดนี่
โอ้
อีห่านี่มึงมาเจ๊กักแท้
แม่ครับแม่แม่
เออ เออ
แม่
เออ
โอ๊ยสึนามิสึนามิสึนามิ
แม่ครับ
มวยไทยจบไปเจอมวยปั้มนะช่วงนี้
แม่ แม่ใจเย็นๆก่อนครับแม่ฟังกระมวลก่อนครับแม่
มันมากวนงานเฮาจัด